น่าจะลุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะพวกเราก็ลุ้น
<laughs> แต่ว่าใช่พวกเราก็ลุ้นเหมือนกันอ่าหนูว่ามองว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีนะ อย่างเราไม่เคยเจอฝรั่งเศส พอมาเจอวันนี้ก็อ่ะได้รู้เขาและอย่างที่เห็นของเขาเลยคือต้องยอมรับจริง
ใช่
ๆ ว่าเขาเสิร์ฟดี ทุกอย่างเขาก็คือเขาสามารถตัดเกมรุกเราได้ แต่ว่าเราพวกเราก็ไม่ยอมแพ้ค่ะเขาเสิร์ฟดีพวกเราก็รับขึ้นมาค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมเนาะที่ช่วยกัน่เล่นอย่างสุดพลังมากสุดเต็มที่มากก็ดีมากนี่ค่ะ
ใช
<laughs> ดีมาก
นัดหนึ่งที่เตยทำผลงานได้ดีทีเดียว
ใช่
ไม่ก็ขอบคุณทีมแล้วก็สตาฟทีมแล้วก็ทุกคนในทีมเลยค่ะ
อืม
ที่แบบช่วยกันแบบเอาจริงอ่ะมันมันเล่นค่อนข้างยากเพราะเราก็ไม่เคยเจอเขามาก่อนด้วยใช่แล้วเขาก็ไม่เคยเจอเราแล้วก็แบบเหมือนรูปแบบมันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกคนก็ช่วยกันได้ดีค่ะแต่ถ้าส่วนตัว
ใช่ครั้งแรก ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่แบบ ทำแต้มให้ได้เยอะแล้วก็ช่วยตัวหลักให้ได้มากที่สุดค่ะสถานการณ์ในทีมทุกคนเหมือนเหมือนพอมีความชนะไปสองเซตแล้วมีความอยากอยากได้กันมากกลายเป็นแบบมันมันมันเก่งแล้วมันเล่นไม่
อืมอยากได้
relax ก็เลยพยายามบอกกันตลอดว่าเล่นให้ relax เออใจ
relax
joy ไปแบบเล่นให้มันส่นุกอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้มันเกร็งใช ค่ะ